ดารารุ่นใหญ่โพสต์ร่ายยาว ต้องบอกเลยว่าเป็นนักแสดงรุ่นใหญ่อีกคนที่ติดเชื้อโควิดสำหรับตู่จารุศิริที่ล่าสุดเจ้าตัวได้ออกมาโพสต์ข้อความร่ายยาวหลังจากที่เห็นชาวเน็ตบั่นทอนจิตใจหลังติดเชื้อว่าว่าจะไม่เขียนแล้วนะแต่ที่อยากเขียนเพราะรู้สึกแย่เหมือนกันอ่านข่าวที่เขาลงว่านักแสดงติดโควิดตั้งแต่ข่าววันที่ตัวเองติดเชื้อโควิดว่าจะไม่โพสต์ละอดไม่ได้จริงๆพอไปอ่านเจอคอมเมนต์ที่บั่นทอนจิตใจแล้วไงดาราก็คนข่าวมีสาระมากเป็นก็หายได้ดาราเหาะได้เหรออยากแลกดาราคนนั้นคนนี้กับดาราที่เสียชีวิตไปหาเตียงง่ายเหลือเกินไม่ต้องห่วงเขากันหรอกเตียงมีไว้ให้ดาราเฮ้ยขอตอบในฐานะนักแสดงคนหนึ่งที่ไม่ใช่ดาราในฐานะตูคือมนุษย์ข่าวก็คือข่าวคือตูป่วยตูไม่ได้อยากเป็นข่าวหรอกแต่มันเป็นหน้าที่ของสื่อเผื่อเขาจะต้องเขียนต้องให้คนรับรู้ให้คนที่ไปเจอเรามารับรู้เอออีนี้มันเป็นนะมึงเจอมันหรือเปล่าไปตรวจซะคือถ้าเขียนข่าวแบบนี้คิดว่าทุกคนคงชอบดูธรรมชาติดีแต่พอเขียนข่าวใช้คำสวยหรูตูก็โดนเป็นเป้านิ่งป่วยยังต้องไม่มีคำว่าห่วงใยโดนด่าเฉยหาเตียงง่ายเปล่าเลยนี่หาด้วยตัวเองโชคดีโรงพยาบาลที่ลำพูนเตียงว่างพอดีแล้วช่วงที่รักษาคนก็แม่กระหน่ำไปติดเยอะที่เชียงใหม่คือแน่นเอียดแล้วจะ พี ซี อาร์ ยังยากคืนแรกก็นอนห้องรวมนะจนห้องว่างเลยขอย้ายใจเองด้วยไม่มีเงินหรอกแต่มีเงินที่เก็บไว้สำหรับเจ็บป่วยก้อนเล็กๆจากการที่ทำงานหนักและอยากอยู่คนเดียวเลยต้องย้ายขับรถไปโรงพยาบาลเองโทรหาหนึ่งสามสามศูนย์ติดต่ออะไรเองทุกอย่างด้วยตนเองไม่ได้มีเตียงมาเสนอรองรับอยากเขียนในฐานะคนธรรมดาเพราะไม่เคยคิดว่าตัวเองเป็นดาราดารานักแสดงคือบทบาทสมมุติคืออาชีพคือหัวโขนของการทำงานและนักแสดงคนนี้ก็ขี้เหม็นเหมือนกันก็คือมนุษย์มีหัวใจเหมือนกันทุกคนนั่นแหละคนอื่นเขาไม่มาโพสต์อะไรแบบนี้กันหรอกแต่นี่คืออึดอัดโคตรอึดอัดที่อ่านข่าวตัวเองแล้วเจอแบบนี้ใช่บางคนมาคอมเมนต์ตอบโพสต์นี้ว่าอย่าไปให้ค่าคนเหล่านั้นเลยอย่าไปสนใจเลยใจเย็นๆเพราะไม่เห็นค่ากันเลยมีแต่คำกระแนะกระแหนสาดใส่กันเราควรเห็นค่ากันเพราะเป็นมนุษย์เหมือนกันจบข่าวที่เขียนนี้ไม่ต้องมาเห็นใจตูนะ แฮชแท็ก เอาเวลามาด่าทอกันรักษาตัวให้รอดจากซีซั่นโอไมครอนกันเถอะจ้าแค่ไข้หวัดเล็กๆรักษาตัวไม่กี่วันวงเล็บหลาแต่มันไม่คุ้มหรอกเชื่อตูขอให้พระทำโทษพวกเกรียนคีย์บอร์ดปากหอยปากปูอย่างหนักด้วยเทินปากหมาก็ว่าร้ายอยู่เฉยๆก็เป็นเป้านิ่งไม่ใช่เป้านิ่งนี่คือของอร่อยขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณค่ะ